สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดียามบ่ายๆวันที่ยี่สิบสองตุลาคมนะครับที่อุบลราชธานีนะครับ นี่ครับวันนี้เราจะพามาชม ชุดเครื่องเสียงครับวันนี้เนี่ยที่กำลังเอาขึ้นรถครับ นี่ครับทีมงานก็กำลังทยอยเอาขึ้นรถครับ นี่ครับ มีเซตหกครับเซตหก
นอนก่อนไหมไปบนจะบนสูงแห้ง นอนพอมันสองฮะ สองใบมันก็สิออกไปหนีไหม นอนเอาก็ได้ตัวมันสิบ่สูงแห้ง
นอนครับนอนเอานอนเอานอนเอาก็ได้ครับ นอนก็ได้ตั้งก็ได้เอาตั้งนี่นะเสือกมัดเอา
ไปเนี่ยด้วยกันเลย
ไปนี่แล้วก็ปิดท้าย อ่า
หืม บ่เสียหันดิเสียไปบ่เสียไปทางนั้นล่ะ
ระวังระวังดันดูกระจก ไม่ไกลครับไม่ไกลครับ เอา
ปากน้ำ
ปากน้ำไปเลยครับนี่บอบ
ปากน้ำมุสฟังนี่ครับ
อ๋อ
หันดาเข้ามาหันดาเข้ามา
เลื่อนเลื่อนนี่ไปครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้ปากไก่ท่าบันไอ้ตัวบันท่านเอกใช่เนาะ
แม่นครับ
หัวจักกันจะบอก
อยากกินครับมันบอกฟัง
อ๋อเสือเอก
คิดบ่ได้
ครับ
เสือเอกรั้วโรงเรียน
เอาเสียบไปอีกใบหนึ่งนี่เข้าใจบ่นี่ มันหกใบตัวนี้บ่
ฟ้าเอกครับ
ไม่เสีย
พอดีรั้วโรงเรียนใกล้สนามตะกร้อนะครับ
มันมันมั่นใจ
เออนี่ครับนี่
มั่นใจ
เออนี่ครับเนี่ยเออ
มันแค่มัดแค่สองสิบมันก็สามสิบนี่
เอาแล้วไปถึงก็เหลืออยู่ประมาณห้าใบครับไปถึง ไปถึงก็เหลือเบียดอยู่ห้าใบ
ยกอ่ะยก
นี่ครับนี่ครับทีมงาน นี่ชุดที่สี่ครับวันนี้ครับเมื่อเช้าก็แปดคูณแปดไปแล้วสามชุด นี่ครับอัปเดตทุกวันครับ นี่ครับ นี่ครับเจ้าของเครื่องเสียงครับนี่ครับ
บ่เห็น
เอากลางไปแล้วใช่ไหมครับ
เอาเขานี่บ่ได้เทิดเทิดกัน
กลางเอาละครับ
ตู้กลางไปแล้วครับ
ไปละหกใบ
ไปแล้วหกใบครับตู้เบิ้ลครับเนาะตู้กลางสองคูณหนึ่ง
เดี๋ยวมาเหยียบหกใบเบียด
เบียดไปอีกหกใบครับ
มันผมเลยครับ
รอบหน้าก็จะมาเอารถบรรทุกอีกนะครับ <laughs> นี่ครับตู้กลางครับนี่กำลังประกอบ นี่ครับ บรรยากาศวันนี้หลายท่านก็จะถามว่าทำไมตู้บางจังครับตอนนี้ผมก็บอกแล้วว่าแผนกตู้ทำไม่ทันครับตอนนี้ นี่ครับ เมื่อวานตู้ยังเหลืออีกประมาณตอนนี้เหลือตู้อยู่ตู้ซับก็กำลังเร่งครับวันนี้ขึ้นวันนี้พ่นสีอีกประมาณเจ็ดสิบใบนะครับ เดี๋ยวเราจะวอนะครับ เราจะลองวอไปหาแผนกตู้ดูนะครับอ่ะ อาจารย์ซื้อให้หน่อยอาจารย์ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวกำลังอัปเดตวันนี้สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเราจะลองวอไปหาแผนกตู้ดูครับว่าเขาพ่นกี่ใบครับตอนนี้ครับ อาจารย์เกียงอาจารย์เกียง เรากำลังวอไปหาแผนกตู้ลำโพงนะครับ วอดูว่าแผนก ตอนนี้พ่นตู้ได้ประมาณกี่ใบครับตอนนี้ครับ สิบสี่ใบนะครับเนาะ โอเคครับโอเคครับ ช่วงบ่ายมาพ่นเพิ่มอีกสิบสี่ใบเมื่อเช้าก็สิบสี่ตอนนี้ก็สิบสี่ ยี่สิบสี่วันนี้พ่นได้สี่สิบใบ พรุ่งนี้ค่อยพ่นต่อเพราะว่าอากาศร้อนชื้นนะครับ นี่ครับแต่ละแผนกเราจะ ทักหากันนะครับแต่ละแผนกนี่ตัวนี้ก็ขึ้นอีกหกคูณหก แล้วชุดเซตนี้ก็เตรียมส่งนะครับ นี่ชุดพระอาจารย์ครับตัวนี้ชุดพระอาจารย์ครับนี่ที่กำลังเตรียมส่งนี้ก็ไปที่อำนาจเจริญครับ นี่ก็รอไปส่งครับรอไปส่ง พระอาจารย์ครับ ส่งไปเอากล้องเราไปเลยครับ เดี๋ยวผมถือถ่ายรอให้ทีมงานเตรียมแพ็คส่งครับ นี่ครับ
มันว่ามัน
อ่ะถือถ่ายไปด้วยครับแล้วหมุนไปด้วยตัวนี้ เดี๋ยวรุ่น วี สอง ครับอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมแล้วตอนนี้ก็อาจจะเบาบางหน่อยครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ส่งไป หกเจ็ดชุดครับหกชุดเจ็ดชุด เดี๋ยวเราก็จะเอาของมาเติมวันนี้ก็พ่นได้อีกสี่สิบใบครับสำหรับตู้เสียงกลางครับสี่สิบกว่าใบ นี่ครับอัปเดตทุกวันนะครับว่าแต่ละวันทางร้านเราก็หน้าร้านก็ส่งอยู่วันหน้าร้านก็ประมาณสามถึงสี่ชุดแล้วก็ส่งพี่น้องทางไกลอีกก็วันละประมาณสี่ชุดนะครับ แปดคูณแปดก็ประมาณสี่ชุดซับเบสก็วันละสามสิบถึงสี่สิบใบ ครับแต่เราก็พยายามเร่ง เนี่ยตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ชุดหนึ่งครับเนี่ย เนี่ยนี้ กับอุบลมิวสิคซาวด์โลจิสติกขนส่งอุบลราชธานีนะครับเราก็อัปเดตทุกวันวันนี้ยี่สิบสองตุลาคมนะครับ นี่เซตนี้ครับก็กำลังเตรียมประกอบส่งครับเซตนี้นะครับ ก็จะส่งวันนี้เหมือนกันครับวันนี้นะครับ นี่ทีมนี้ก็กำลังนี่ครับ แหลกนี้เขากำลังประกอบประกอบส่งนี่อาจารย์กะก็กำลังทำ นี่ฮะ เราดูอาจารย์กะครับเขาทำอะไรครับเนี่ย ทำระบบสายครับแล้วก็ไปเช็คแล้วก็มีอุปกรณ์เช็คเฟสอีกรอบนะครับ ตัวนี้ก็กำลังเตรียมประกอบครับตัวนี้เป็นรุ่นสองคูณหนึ่งนะครับเป็นดอก บี เอ็ม สามร้อย บี ครับตัวนี้นี่กำลังเร่งประกอบ อัปเดตเตรียมส่งมอบทุกวันครับอาจจะช้าหน่อยเร็วหน่อยก็ไม่ว่ากันนะครับ นี่นะฮะ พาชมบรรยากาศวันนี้นะครับ เตรียมส่งมอบ นี่ครับแพ็คส่งทุกวันตอนนี้ก็ประมาณสิบ สิบกับสิบห้านาฬิกานะครับนี่ คิว ซี ทีมงานก็ คิว ซี ทุกวันแต่ละแผนกแต่ละแผนกตู้นะครับ แผนกแพ็คก็เตรียมแพ็คครับตอนนี้คือ ตู้ เมื่อเช้านี้ก็ประมาณ ไปแล้วเกือบสี่สิบกว่าใบครับนี่ครับนี่ก็กำลังส่ง ยี่สิบสองตุลาคมนะครับวันนี้หน้าร้านก็นี่ครับส่งทุกวันอย่างนี้ครับ นี่ก็เซ็ตหกกับตู้กลางเอาไปแล้วครับแล้วก็มาเอาตู้เบียดครับอีกหนึ่งรอบครับ วันหนึ่งก็ได้ไม่เกิน วันละสี่ชุดแล้วครับถ้าเป็นแปดคูณแปด นี่เซตแปดคูณแปดนะครับ นี่ชุดนี้ครับ นี่แปดคูณแปดรุ่น วี สาม ตัวนี้สวยครับเซตนี้ แขวนขึ้นมาก็สวยครับเซตนี้ บางครั้งอาจจะช้าหน่อยเร็วหน่อยก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะบางท่านก็ สั่งจองมาแล้วก็ออเดอร์ไว้ อ่าไม่เกินสองชั่วโมงก็แพ็คส่งนะครับไม่เกินสองชั่วโมง นี่แล้วก็ชุดนี้ครับนี่ที่กำลังเตรียมนะชุดคาราโอเกะนะครับตัวนี้น่าจะประมาณไม่เกิน น่าจะหมื่นต้นๆครับเซตนี้ power amp พร้อมระบบสายพร้อมมิกเซอร์ครับตัวนี้ ตู้ก็คู่ละ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับสิบสองนิ้ว Pro Euro Tech พร้อมดอกครับตัวนี้ ของอาจารย์กะมันเป็นอะไรมันหายครับเลย ขอบคุณทุกการติดตามทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ บรรยากาศที่อุบลราชธานีครับลำโพง วี สอง วี สาม นะครับ เอามาฟังตู้ วี สาม ครับมาฟังตู้ วี สาม นะครับแล้วก็ไปฟัง อ่า ตู้ sub bass ครับ กำลังเตรียมประกอบส่งครับบุคลากรก็อัปเดตทุกวันนะครับเร่งส่งทุกวัน วี สาม นี่สวยครับสวยแล้วก็นี่ครับ
ใต้ต้นสะแบงพระถังตรงแรงดังวอนวอนใจหำเยี่ยมอ่อนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้วจากอีสานบ้านไกลไปอยู่เมืองศรีวิไล เยอรมนีหลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิม ป่านนี้เจ้า คงลืมเวลาผ่านไป มันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนัดนั่งพบสบตาเดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้งโรยราสะแบงคงรู้อายเศร้า สำใด
ครับบรรยากาศก็นี่ครับทุกวันครับบรรยากาศวันนี้เราอัปเดตทุกวันนะครับอัปเดตข้อมูลทุกวันให้ลูกค้าได้ชมกันนะวันนี้นี่ครับตู้ ห้องรับรองห้องรับแขก สดใหม่ล่าสุดแล้วก็เนี่ยครับโอเคครับชุดนี้ก็ไปแล้วครับ ชุดหกคูณหกครับตัวนี้ ชุดที่สี่ของวันนี้นะครับ อาจารย์ อันแล้วก็ชุดที่ว่าไปเพชรบูรณ์นะครับเนี่ย
ครับผม
sub bass อีกแปดใบนะครับ แล้วก็กลางจักใบครับกลางหกเนาะ
กลางหกครับ
ตัวนี้แพ็คแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ตัวนี้แพ็คเสร็จแล้วตัวนี้ครับนี่รอส่งเพชรบูรณ์ครับ ไปเพชรบูรณ์ต่อครับเซตนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นห้อง service ครับห้องใหม่ล่าสุดนะครับเป็นห้อง service สำหรับทำการทดลอง power amp ทำการโหลด power amp ทำการ วัดโหลดวัดอะไรครับจะเป็นห้องนี้นะครับที่เราจะทำใหม่ครับเนี่ยห้องนี้นะครับ ติดตั้งแอร์เรียบร้อยสำหรับห้องทดลองหรือว่าห้องแลบที่ทางร้านเราจะทำการอัปเดตนะครับ เนี่ยคันนี้เสร็จก็คันนี้เข้ามาต่อครับ ชุดนี้ก็กำลังเตรียมเซตนี้ลูกค้าสี่คูณสี่เพิ่นมารับสี่คูณสี่แล้วตู้ยังไม่เสร็จครับเนาะรอประกอบ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ แต่ว่าเสร็จทุกท่านครับวันนี้ออเดอร์ไม่เกินหกชุดนะครับ ข้างหลังหกชุดก็มืดครับ <laughs> อ่ะก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ กับบรรยากาศวันนี้ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ